เกมไม่ได้เอง ตีก่อนเลยค้างหญ้าแล้ว กัดเหรอ
โดนดิน ยกต้องยกคันด้วย
ยังอยู่นะยังอยู่ยังยิบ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 อยู่
เนี่ยตามข้อเดียวกันยังมีลุ้นบอกนะ
เฮ้ยแต่มันหลายคอกมันก็แบ่งๆกันไง
เยอะไป
ฮะ
มันเยอะไป
<laughs> เยอะไป
เลือกไม่ถูกนู่นก็ใช่นะ
เออมันเรียกไม่ถูกมันเยอะไป เนี่ยว่างวันไหนมาเล่นคนเล่นได้เนี่ยคอกเยอะขนาดนี้
อาทิตย์หน้าถึงจะกัด
ไม่อากาศมันยังอบอ้าวแดดไม่ออก ถ้าหรือว่าฝนตกอาจจะกัดดีถ้าฝนตกไปด้วย เบี้ยว เพราะมันตีได้แค่นี้ มันจะไม่ โดนกันบ้างเลยเหรอเนี่ย ห่วงคอกทางนู้นนะแม่ขึ้นจิบสวยๆใหญ่ๆกันเลย อันนี้อย่าลืมดูแม่จิบเล็กเนี่ย นู้นนะแม่จิบตัวใหญ่กันเลย แนวนู้นนะแนวรถจอดอ่ะ นู่น นั่นน่ะแม่ขึ้นพอดีเลย โดนไหมโดนว่าแล้วแม่ขึ้นพอดีสวิง ไม่โดนเหรอ ไม่อยู่เหรอ
อยู่
ตบ
ตบเฉย
กำลังจะจับสวิงแล้วโอ้โห <laughs> อุตส่าห์จับสวิงแล้วเนี่ย
แม่ดุอยู่อันนี้
จะเข้าป่าแล้วเนี่ย
ป่ามันทะลุออก เข้าไม่ได้หรอก ทำไมไม่กัดให้โดนก็จบเลย
อุตส่าห์จับสวิง <laughs> เมื่อกี้
ห้ามจับนะ
เหรอ
ต้องให้มันกัดก่อน
<laughs> เป็นเคสเหรอ กดโลกอยู่แล้วโดนเบ็ด
โดนอยู่
อุ๊บอยู่
อาชีพไหม ได้อ่านได้ไหม
อัดไว้อยู่ ตามตั้งแต่เช้าหลายข้อครับ ไหนสุดก็เดิมจะได้ ไบซันครับ S4 ครับ ชิมาโน่เบส X1 ครับ เฮ้ยคันคันคัน ยังไม่ยอม หู
อะไร ห้า
ห้า
ได้ไหม ตัวผู้นะ มา
จับสวิงได้ไหม
นี่ลูกมันอยู่นี่
ยังไม่ยอมอีก
ยกขึ้นยกขึ้นเดี๋ยวช้อนหาง เดี๋ยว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  เดี๋ยวขึ้น ยกไว้นะยกไว้นะ
เราจะเข้าป่าแล้ว
เดี๋ยวยกหางยกยก
ยกสุดแล้ว โอ้
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะ โอ้โหเรียบร้อย
ได้ไหม
จะหลุดหรือเปล่า
หย่อนแล้วนะ
โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห
อู้เรียบร้อย ตื้อสองคนเอาจนได้ครับ โอ้โหหลุดพอดี เอาจนได้